สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JanyGoRound วันนี้คุณพ่อพามาทานชาบูชินะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ตั้งอยู่ในเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ ราคาแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคน ถ้าเป็นเด็กแบบน้องพอก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อาหารภายในร้านจะวิ่งมาตามสายพานนะครับ อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผักและพวกอาหารทะเล แต่ถ้าจะเป็นเนื้อหมูต่างๆเนี่ยจะต้องสั่งผ่านมือถือครับ อันนี้เรามาดูในหม้อ หม้อจะแบ่งเป็นหม้อของของใครของมันเลย เป็นหม้อเล็กๆก็สามารถทานได้อย่างสนุกสนาน นอกจากนั้นก็ยังมีอาหารที่เราต้องไปหยิบเองอย่างพวกซูชิเป็นต้นครับ อันนี้มีซูชิเยอะแยะมากมาย นอกจากซูชิแล้วเราก็จะมีของทอดอย่างเช่น กุ้งเทมปุระครับ แล้วก็มีนี่เกี๊ยวซ่าน่าทานมาก แล้วก็ปลาซาบะย่างครับ ตบท้ายด้วยไก่ทอดคาราเกะ อันนี้จะเป็นข้าวแกงกะหรี่ครับ จะมีหม้อของแกงกะหรี่ให้เห็น แล้วก็หม้อของข้าวญี่ปุ่นครับ เราสามารถตักแล้วเอาไปทานได้เลย ตบท้ายด้วยผลไม้ก็จะมีผลไม้มีแตงโม มีสับปะรดครับและอันนี้ก็คือน้ำต่างๆที่มีไว้ให้บริการ น้องพอชอบมากที่สุดในร้านก็คือไอศครีมครับ ไอศครีมวานิลาร้านนี้น้องพอทานไปห้าถ้วยเลย นอกจากนั้นเราสามารถสั่งตรงไปที่ครัวได้ว่าเราต้องการอะไร ถ้าสินค้ามันยังไม่มาทางสายพานนะครับผมเราก็จะสั่งผักแปลกๆที่มันไม่มีในสายพานเช่นพวกเห็ดต่างๆ ก็เอามาลงในหม้อของเรา วันนี้คุณพ่อเอ๋และน้องพอและคุณแม่เจนนี่ก็ขอฝากช่อง JanyGoRound ไว้กับเพื่อนๆนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวคุณพ่อกับคุณแม่จะพาไปทานร้านอาหารอร่อยๆอีก อันนี้มาดูวิวจากทางร้านครับ สวยงามมากครับ มีเขาด้วย ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่รับชม แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ